ค่ะ
ครับมาดูอีกเรื่องความสุขที่เติมให้แก่คนไทยหน่อยพักหลังดนตรีมันต้องมา
ค่ะ ดนตรีในสวนนะคะคุณผู้ชมคะเป็นกิจกรรมดีๆของพี่ๆทหารกองทัพบกเขาค่ะทางศูนย์สงครามพิเศษค่ะเขาจัดกิจกรรมดนตรีในสวนเพื่อเป็นการเติมความสุขให้กับคนไทยในภูมิภาคตามนโยบายของกองทัพบกนะคะซึ่งกิจกรรมครั้งนี้จัดขึ้นที่สวนสาธารณะภายในสนามกีฬาพระราเมศวรอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีค่ะ ศูนย์สงครามพิเศษหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษจังหวัดลพบุรีนะคะคุณผู้ชมเขาจัดวงดนตรีจากหมวดดุริยางค์กองบริการศูนย์สงครามพิเศษวงดนตรีฉัตรฟ้าในนามวงดนตรีกองทัพบกเพื่อประชาชนจัดกิจกรรมดนตรีในสวนจัดขึ้นที่สวนสาธารณะภายในสนามกีฬาพระราเมศวรอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีค่ะซึ่งจัดขึ้นตามนโยบายของพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ค่ะท่านผู้บัญชาการทหารบกเพื่อเป็นการเติมความสุขให้คนไทยแล้วก็ในส่วนของภูมิภาคของจังหวัดลพบุรีหลังจากที่สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยเริ่มผ่อนคลายลงเพื่อให้ประชาชนที่มาออกกำลังกายภายในสวนสาธารณะสนามกีฬาเนี่ยได้ผ่อนคลายแล้วก็สร้างรอยยิ้มให้แก่ประชาชนค่ะ
แน่นอนว่าดนตรีนะครับก็จะเป็นของทหารเป็นสื่อกลางสร้างสรรค์นะครับแล้วสร้างความสมัครสมานสามัคคีโดยมีพลโทณัฐวุฒินาคนคร ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษพลตรีณรงค์ฤทธิ์คัมภีระผู้บัญชาการศูนย์สงครามพิเศษและพันโทหญิงสุขุมาพรคัมภีระประธานแม่บ้านทหารบกสาขาศูนย์สงครามพิเศษก็มาให้กำลังใจแล้วก็ให้เรื่องของการพบปะพูดคุยการรับฟังการดนตรีในครั้งนี้ด้วยหลายๆท่านท่านผู้ชมครับอย่าเพิ่งมาบูลลี่ในกิจกรรมนี้นะครับผมรู้ว่าความคิดแรกของท่านคืออะไร เพลงที่บรรยายในสวนเนี่ยมันไม่ใช่วอเอะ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 ไม่ใช่
ค่ะอ่า
ไม่ใช่เทคไม่ใช่ผับเป็นการแสดงดนตรีเพื่อผ่อนคลายสร้างความสมัครสมานสามัคคีไม่เช่นนั้นก็จัดคอนเสิร์ตขนาดใหญ่ไม่ใช่มินิคอนเสิร์ตเช่นนี้
ค่ะ
การสถานที่ต่างๆที่จะไปจัดดนตรีในสวนเนี่ยก็จะเป็นสถานที่ที่เราใช้สาธารณะ ร่วมกันมิใช่แสดงคอนเสิร์ตเพื่อเรียกคนมานั่งดูจำนวนเรือนพัน
อ่า
ท่านผู้ชมวิ่งไปท่านผู้ชมได้ยินเสียงเพลงดีไหมล่ะครับ ดีกว่าเงียบๆและเป็นเพลงที่เราปลุกใจมีอะไรชาติศาสนาพระมหากษัตริย์หรือแม้กระทั่งเรื่องของแนวคิดที่จะใช้ดำรงชีวิตต่อไปอันนี้ก็เป็นกิจกรรมดีๆที่ผมยกตัวอย่างให้ทราบว่าหลายๆคนอาจจะบูลลี่บอกว่าเอาแล้วร้องเพลงชาติแน่ๆ แล้วไงล่ะครับก็เพลงเหล่านี้ก็กล่อมเกลาให้เราตั้งแต่เล็กจนโตมารักชาติศาสนาและประเทศชาติเราไม่ใช่หรอครับอ่านะครับผ่านไปสำหรับข่าวนี้